สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ พบกับพิมพ์ดาวกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะก็ยังรับชมผ่านสองช่องทางเหมือนเดิมนะคะ ช่องทาง Facebook ค่ะ พิมพ์ดาวป้ายแดงและช่องทาง YouTube นะคะ พิมพ์ดาว Channel นะคะ และวันนี้ค่ะก็ยังอยู่ที่เดิมค่ะที่ เอ็ม จี Milestone สาขาลำลูกกา สาขาที่มีรถพร้อมส่งมอบให้คุณแน่นอนค่ะ และวันนี้นะคะพิเศษสุดๆเหมือนกันค่ะวันนี้นะคะพาทุกคนมาพบกับคันด้านหลังพิมพ์ดาวค่ะ เจ้ากระบะแคปตัวท็อปสุดเกียร์ธรรมดาของค่าย เอ็ม จี ของเรานะคะ ซึ่งราคาพิเศษ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ และคันนี้ค่ะตกแต่งพิเศษต้องสวยถูกใจทุกคนแน่นอน เดี๋ยวพิมพ์ดาวพาไปชมกันค่ะว่าเจ้ากระบะแคปคันนี้แต่งอะไรไปเพิ่มบ้าง ไปค่ะ เจ้ากระบะแคปตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เทอร์โบดีเซลค่ะ แล้วมาพร้อมกับถังน้ำมันขนาด เจ็ดสิบสาม ลิตรนะคะ และเกียร์ค่ะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ ด้านหน้าเข้ารถเจ้ารถคันนี้เป็นแบบเดิมๆค่ะ สีดำตัดด้วยโครเมียมแท้จากโรงงานโลโก้ เอ็ม จี ขนาดใหญ่ แต่สิ่งที่พิมพ์ดาวตกแต่งเพิ่มเติมก็คือด้านนี้เลยทุกคนมามาชมกันพิมพ์ดาวนำเสนอมากๆ เพราะคันนี้เนี่ยสวยมากๆนะคะแดนเห็นกันหรือยังคะเริ่มกันเลยนะเดี๋ยวพิมพ์ดาวเริ่มจับล้อแม็กก่อนค่ะสำหรับล้อแม็กเจ้ารถคันนี้นะคะ เป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ ลวดลายสีดำตัดด้วยสีแดงนะคะ มาพร้อมกับยาง ALLTERRAIN ค่ะ ขนาดของยางนะคะ คันนี้จะอยู่ที่ สองหกห้า ค่ะ แก้มใหญ่อยู่ที่ หกสิบ และล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้ว และคันนี้นะคะ ด้านในเนี่ยจะมีครอบคาลิปเปอร์ด้วยซึ่งเป็นสีแดงอ่าสีแดงตัดกับสีดำนะคะ คันนี้ก็คือลงตัวแหละ แล้วเดี๋ยวขยับขึ้นมานิดนึงค่ะ ด้านบนเห็นไหมคันนี้นะคะ จะตกแต่งไปด้วยคิ้วล้อสีดำสีด้านเป็นแบบดำล้วนเลยนะคะ ไม่มีหมุดคุมโทนมากๆคันนี้นะพิมพ์ดาวรู้สึกว่าน่านำเสนอมากนะคะสำหรับการแต่งรถแบบนี้ และในส่วนของตัวท็อปนอกจากจะเป็นเกียร์ธรรมดาเรายังมี iSmart ให้ใช้งานได้ด้วยฟรี ห้า ปีนะคะ อ่ะถัดมาไปกันแบบเร็วๆเลยเดี๋ยวทุกคนเบื่อนะคะคิ้วกันศาสตร์ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ ในส่วนของคันนี้ค่ะ ถัดมาเลยนี่ค่ะ roll bar metal blue มาบ่อยมากนะคะ ช่วงนี้เพราะว่ามันสวยจริงๆอยากให้ทุกคนลองเลือกใช้ metal blue ดูนะคะลวดลายเนี่ยจะเป็นสีดำเป็นเหล็กนะคะ แล้วก็ลาย metal blue เนี่ยที่กระทิงตัวนี้นะคะ จะเป็นสีแดงตัดกัน เดี๋ยวถอยให้ดูมุมกว้างของด้านข้างรถคันนี้นิดนึงมา นี่นะคะ ในส่วนของคิ้วล้อและล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วอ่าสวยงามไหมสวยงามไปเดี๋ยวเราไปดูท้ายรถอีกนิดนึง ในส่วนของด้านท้ายนะคะ แน่นอนค่ะซื้อรถกับพิมพ์ดาวนะคะ liner แท้จาก เอ็ม จี เราติดตั้งเพิ่มเติมให้มีจุดยึดให้ หก จุดนะ ถ้าเป็นแคปถ้าสี่ประตูมี สี่ แต่อันเนี้ยแคปมี หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จุดเลยนะคะ แล้วก็ roll bar ของเราเนี่ยมีที่ยึดให้ ไฟเบรกดวงที่ สาม เราก็ยังมีให้นะคะ ในส่วนของฝากระโปรงท้ายอ่าก็จะออกมาแบบมีชุดแต่งนะคะ มีกล้องมองหลังให้นะ มีเซ็นเซอร์ให้ สอง จุด มีมีกันชนท้ายให้ แล้วก็มีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะ นี่คือภาพรวมของเจ้ารถคันนี้ ไปเดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นดีๆอีกหนึ่งครั้งค่ะสำหรับเจ้ากระบะแคปตัวท็อปสุดเกียร์ธรรมดาของค่าย เอ็ม จี ของเรา เป็นยังไงบ้างคะรับชมเจ้ากระบะแคปตัวท็อปสุดเกียร์ธรรมดาตกแต่งแบบดุดันสีดำคันนี้ไปเรียบร้อยแล้ว ถูกใจทุกคนไหมคะ คันนี้น่าจะเป็นแนวทางการแต่งใหม่ๆนะสำหรับใครที่เบื่อการแต่งแบบเอ่อชุดแต่งของค่าย S Sporty นะพิมพ์ดาวก็แนะนำแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพิมพ์ดาวจะทวนให้ฟังว่าเจ้ารถคันนี้ตกแต่งอะไรเพิ่มไปบ้างนะคะ ในส่วนของด้านหน้าคงเดิมค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ เราเปลี่ยนล้อแม็กค่ะเป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ ตามด้วยยาง ALLTERRAIN ค่ะขนาด สองหกห้า แก้มยาง หกสิบ ค่ะ ถัดขึ้นมานะคะเราเราเพิ่มเติมในส่วนของคิ้วล้อให้ทั้ง สี่ ชิ้นนะคะ ซ้ายขวาหน้าหลังเลยเป็นสีดำล้วนนะคะ ถัดมาค่ะเราเพิ่มคิ้วกันสาดให้อีก สี่ ชิ้นนะคะสำหรับแคป ยังไม่หมดนะคะ ในส่วนของโรลบาร์ด้านหลังค่ะ เราเลือกใช้ของแบรนด์ METALBULL นั่นเองค่ะ ถูกใจทุกคนไหมคะสำหรับการรีวิวรถคันนี้พิมพ์ดาวได้รีวิวไป เดี๋ยวเรามารับฟังโปรโมชั่นดีๆกันอีกสักหนึ่งครั้งนะคะสำหรับเจ้ากระบะแคปตัวท็อปสุดของค่าย MG เกียร์ธรรมดาคันนี้นะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ราคาพิเศษเลยจากราคาเดิม เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อรถกับพิมพ์ดาวและ MG ลำลูกกา คุณได้ราคาพิเศษลดไปเลย สองแสนสี่หมื่น บาท ราคาพิเศษที่คุณจะได้ไปนั้นก็คือ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และรถของเราพร้อมส่งมอบคุณแน่นอนนะคะ มีมาด้วยกันถึง สี่ สีด้วยกันค่ะ สีที่หนึ่งนะคะ สีดำค่ะ สีที่สองค่ะ สีขาวค่ะ สีที่สามค่ะ สีเทา และสีสุดท้ายนะคะ สีบรอนซ์เงิน ซึ่งมีจำนวนน้อยมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้ราคาพิเศษรับไปเลยค่ะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หรืออยากจะใช้โปรโมชั่นอีกหนึ่งโปรโมชั่นที่พิมพ์ดาวแนะนำก็คือโปรโมชั่นฟรีดาวน์แต่งเต็มแต่งให้แบบคันด้านหลังนี้เลยก็สามารถเลือกได้เช่นกัน หรืออยากได้โปรโมชั่นอื่นๆ หรือแต่งแบบไหน ทักมาหาพิมพ์ดาวได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง สี่ สี่ ห้า หก สาม หรือตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลย ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้พิมพ์ดาว Channel ด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าจะมารีวิวรถคันไหนให้ชมกันฝากติดตามชมด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะที่ MG Milestone สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมนะคะ คิดจะซื้อรถคิดถึงการดูแลดีๆ อย่าลืมคิดถึงพิมพ์ดาว สวัสดีค่ะ